ตำนานพระนางจันทิพวราภานาคินี พระราชธิดาพญานันตนาคราชกับพระสนมสิริจันทาเทวี ธิดาพญาสุรสีห์นาคราชผู้ปกครองแคว้นฝั่งตะวันตก พระนางจันทิพวราภากำเนิดมาในท่ามกลางการแข่งขันของเหล่าโอรสและธิดา พระนางต้องการที่จะพิสูจน์ตนเองให้ทัดเทียมบรรดาพี่น้องนาคา เพื่อแสดงให้พระบิดาและผู้คนในบาดาลยอมรับตน พระนางจึงมุ่งมั่นฝึกฝนอย่างไม่ย่อท้อและได้รับการถ่ายทอดวิชาโดยพระครูฤาษีวรุณานันท์ ฤาษีผู้เรืองฤทธิ์แห่งป่าหิมพานต์ฤาษีได้สอนวิชาความรู้และพลังแห่งธาตุลมและธาตุน้ำให้แก่พระนางอย่างลึกซึ้ง พระนางจึงมีความสามารถควบคุมธาตุทั้งสองได้อย่างเชี่ยวชาญ ในคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ พระนางจันทิพวราภาเข้าสู่การบำเพ็ญญาณ เพื่อเข้าถึงพลังแห่งจักรวาล พระนางบำเพ็ญญาณอยู่เป็นเวลายาวนานจนลืมกาลเวลา ซึ่งตามธรรมชาติของพญานาคนั้น อายุขัยของพวกเขาจะดำรงอยู่ได้ด้วยการมีคู่ จึงเป็นการต่ออายุทิพย์ได้ เมื่อการบำเพ็ญดำเนินไปนานจนพระนางใกล้หมดอายุขัย ทำให้พระสนมสิริจันทรา พระมารดาพยายามปลุกพระนางออกจากภวังค์แต่ไม่สามารถดึงดวงจิตพระนางออกมาได้ ขณะนั้นพญานันตนาคราชทรงรับรู้ถึงสถานการณ์ ผ่านญาณทัศนะ แม้พระองค์จะทำหน้าที่เป็นแท่นบรรทมให้แก่องค์นารายณ์ก็ยังรู้สึกกระสับกระส่ายและกังวล พระนารายณ์จึงทรงประทานดวงแก้วใส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการชุบชีวิต และมอบหมายให้ทหารเอกนำดวงแก้วไปดึงดวงจิตนางออกจากภวังค์เมื่อพระนางออกจากการบำเพ็ญฌานได้ รู้สึกสำนึกในพระคุณของพระมารดาและองค์นารายณ์เป็นอย่างยิ่ง พระนางจันทิพวราภาเกิดคำถามในใจ ทำไมหนอการเวลาจึงพาชีวิตตนไปได้ ทั้งที่เราเองเป็นถึงธิดาพญาอนันตนาคราช มีพลังและปัญญาที่สูงส่ง กลับหนีความตายไปไม่พ้น พระนางต้องการค้นหาหนทางที่จะหลุดพ้นจากสภาวะนี้ให้ได้ วันหนึ่ง พระนางจันทิพวราภาเดินทางไปยังป่าหิมพานต์เพื่อสนทนากับพระครูฤาษีวรุณานันท์ เกี่ยวกับข้อสงสัย พระครูฤาษีจึงได้อธิบายถึงสัจธรรมและการเกิดดับ พระครูชี้แนะว่าโลกมนุษย์มีเส้นทางแห่งการหลุดพ้นที่พระศาสดาบัญญัติไว้แล้ว และเป็นที่เดียวที่จะสะสมและเพิ่มบารมีได้ พระครูฤาษีแนะนำให้พระนางละจากความยึดติดในกามคุณและอำนาจของนาค ขณะนั้นพระสนมสิริจันทาผู้เป็นมารดาได้ประกาศหาคู่ครองให้ธิดาของตน เมื่อข่าวการหาคู่ได้แพร่ไปถึงเจ้าชายอินทรานาคราช พระโอรสของพญาศรีสุทโธนาคราช เจ้าชายหนุ่มผู้มีหัวใจที่อ่อนโยนและปรารถนาดีต่อพระนาง ทรงประสงค์ที่จะเป็นคู่ครอง เพื่อเสริมอายุขัยให้กับพระนาง แต่กลับถูกพระนางปฏิเสธอย่างอ่อนโยน และปรารถนาชีวิตใหม่ในโลกหน้า เมื่อถึงวาระหมดอายุขัยแห่งพญานาค พระนางจันทิพวราภาจึงได้จุติมายังโลกมนุษย์ เกิดในร่างใหม่ในฐานะมนุษย์ธรรมดา แต่มีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความกรุณาและมุ่งมั่น พระนางมีจิตใจที่ใฝ่ธรรม แม้อุปนิสัยในเมืองนาคจะตามติด ทำให้ยังคงยึดติดกับวัตถุธาตุต่างๆ พญาอนันตนาคราชและพระสนมสิริจันทรา ผู้เป็นมารดายังคงดูแลอยู่ไม่ห่าง พระครูฤาษีก็คอยนำทางให้พระนางปฏิบัติธรรมไม่ให้หลงทางลงอบายภูมิ ส่วนเจ้าชายอินทรานาคราชยังคงมีจิตใจที่รักมั่น และคอยตามติดหวงแหนพระนางอยู่ล่ำไป ค่ะและนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวอดีตชาติของลูกค้าที่มาให้อาจารย์วาดและสื่อองค์ให้นะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดหัวใจกดติดตาม แล้วกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ